สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณกับโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับ
ครับ
ที่มีความบันเทิงหลากหลายนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
ครับ
11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
เริ่มต้นรายการแบบนี้ครับ แน่นอนฮะเรามีข่าวอัปเดตจากทาง Major Cineplex ก็คือภาพยนตร์เข้าใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือวันที่ 11 สิงหาคมนั่นเอง
โอ้
มีมาฝากหลายเรื่องนะฮะ เรื่องแรกครับไม่ว่าจะเป็น Bullet Train ครับ อันนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่น thriller เรื่องราวเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนรถไฟครับ สิ่งสำคัญที่น่าดูก็คือนักแสดงนำฮะแซนดราบูล็อกนะฮะเป็นผลงานจากสตูดิโอ Sony Pictures ครับส่วนอีกเรื่องครับ You Are Not My Mother โอ้โห
โอ้โห
ชื่อแบบรุนแรงมาก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหนังเขย่าขวัญต้อนรับวันแม่เลยทีเดียวนะครับ
อือหือ โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญเป็นหนังรางวัลนะฮะภาพยนตร์ Toronto International Film นะฮะ Festival สายประกวด Midnight Madness ครับ ที่จัดสำหรับหนังสยองขวัญสายเฮี้ยนโดยเฉพาะ
โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับของพี่เนี่ยเป็นภาพยนตร์ไทย
<laughs> ครับ
เป็นผลงานล่าสุดนะครับของคุณพฤกษ์เอมรุจินะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับชื่อน่ารักมากใจ Full Story เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของ 5 คู่หนุ่มสาว
ครับ
5 story ที่พูดถึงเรื่องราวของชีวิตของหนุ่มสาวในเมืองกรุง ส่วนสำคัญที่สุดก็คือเป็นภาพยนตร์ Feel Good ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสนใจเรื่องไหนนะครับ สามารถไปเช็ครอบครับ ดูตัวอย่างรวมถึงซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ หรือว่าจะไปก็ได้ที่ www.majorcineplex.com ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
แล้วข่าวประชาสัมพันธ์ที่สำคัญมากนะครับ กับข่าวประชาสัมพันธ์จากทาง Major Cineplex นะครับ ในที่สุดครับ เราจะมีโรงภาพยนตร์ Screen X สาขาใหม่ล่าสุดนะครับ Screen X เนี่ยเป็นโรงภาพยนตร์ที่จะมีจอทั้งหมด 3 จอ
ครับ
แล้วเราจะสามารถเห็นมิติของภาพในมุมที่กว้างมาก แล้วก็องศาของจอครั้งนี้ที่เราจะได้เห็นในสาขาใหม่นั้นนะครับ จะมีความยาว 270 องศา
โอ้โห
3 จอ 3 ทิศทางด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ฉายด้วยเครื่องฉายเลเซอร์ที่คมชัดครับ
โอ้โหน่าสนใจมากครับที่สำคัญก็คือหน้าจอเนี่ยกว้างถึง 20 เมตรใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้โห
พร้อมให้คุณผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสประสบการณ์สุดตื่นตาตื่นใจได้ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมเป็นต้นไปครับที่นี่ฮะ Paragon Cineplex นั่นเองครับ
โอ้โห
ส่วนคุณผู้ชมเตรียมตื่นตาตื่นใจได้เลยครับวันนี้ผมมีของมาให้อีกแล้วครับ
นี่
นี่ครับโอ้
ถุงถุงถุง
นี่ครับ
ถุงผ้า
ช่วงนี้เรารณรงค์เรื่องเกี่ยวกับการรักโลกใช่ไหมฮะถุงผ้านะครับจาก
ถูกต้องครับ
DC League of Super Pet ครับนี่เอามาให้คุณผู้ชมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากได้นะฮะดูรายการของเราให้จบแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันด้วยแล้วกันครับเอาละครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับแน่นอนว่าเราจะพาคุณไปติดตามข่าวสารในวงการบันเทิงต่างประเทศและวงการภาพยนตร์ติดตามกันเลยครับในช่วง
ถูกครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
저기요. 이상한 사람이 하나 타고 있는 것 같은데.
นับตั้งแต่ภาพยนตร์สัญชาติเกาหลีอย่าง Train to Busan ซึ่งฉายในปี 2016 ได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของหนังแนวซอมบี้ในวงการภาพยนตร์ จนทำให้มีข่าวลือว่าจะถูกฮอลลีวูดนั้นคว้าลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นรีเมค และดูเหมือนว่าจะมีความคืบหน้า เมื่อทางค่าย Warner Brothers ได้ประกาศชื่ออย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ The Last Train to New York แถมยังได้วางกำหนดฉายในวันที่ 21 เมษายน 2023 แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดทางค่ายได้ลบภาพยนตร์เรื่องนี้ออกจากตารางฉายในปี 2023 ออกซะแล้ว โดยต้นฉบับ Train to Busan เป็นการติดตามพ่อลูกหนึ่งที่ต้องขึ้นรถไฟกับลูกสาวของเขา โดยไม่รู้ว่าการระบาดของซอมบี้กำลังเริ่มครอบงำเกาหลี และในไม่ช้าเขาก็ค้นพบว่าตัวเองต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อไวรัสเริ่มระบาดผู้โดยสารอื่นๆ บนรถไฟ โดยรีเมคของฮอลลีวูดนั้นคาดว่าจะเป็นไปตามพล็อตเรื่องเดียวกัน แต่รถไฟจะเดินหน้าสู่นครนิวยอร์กแทน หากย้อนเวลากลับไปมีการพูดถึงการรีเมค Train to Busan ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความนิยมตั้งแต่แรก และข่าวลือนี้ก็เป็นจริงเมื่อมีการประกาศว่าเจมส์วอนได้เซ็นสัญญาในฐานะผู้อำนวยการสร้าง และแกรี่ โดเบอร์แมนมารับหน้าที่เขียนบท ต่อด้วยการดึงทีโม จาจันโทมานั่งแท่นกำกับการแสดง และการที่เรื่องนี้ถูกถอดถอนจากกำหนดการฉายในปี 2023 ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ เพราะยังไม่เคยมีข่าวคราวความคืบหน้าใดๆออกมาเลย เกี่ยวกับเรื่องของนักแสดงและการเริ่มการถ่ายทำ และแม้ว่าโปรเจกต์นี้ไม่ได้ถูกยกเลิก แต่ก็เป็นไปได้ที่สตูดิโออยากจะมีเวลาการผลิตมากขึ้น แทนที่จะเร่งการผลิตนั่นเองค่ะ
โอ้โห แต่ละข่าวกองบกนี่เขาเผ็ดร้อนมากเลยนะครับ
คัดสรรนะฮะ ใช่ครับ
ข่าวสารดีๆแบบนี้ครับ ติดตามกับเราสองคนได้ในช่วง Celluloid Beat ในรายการเซลลูลอยด์ของเราทุกสุดสัปดาห์ครับ
ครับพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้ามีเรื่องราว feel good นะฮะในใจฟูสตอรี่มาฝากกันสักครู่เดียวครับ